สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปวิว Marina Bay Sands นะครับ ที่สิงคโปร์ วันนี้ผมจะวาดโดยใช้สีอะคริลิกนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะรองพื้นนะครับ โดยใช้สีฟ้าและสีเขียว ซึ่งสองสีนี้จะเป็นสีที่ใช้เยอะนะครับในรูปนี้ ผมก็จะรองพื้นรอบแรกไปก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อมาเก็บรายละเอียดนะครับ ก็คือรอให้สีแห้งก่อน ผมก็จะลงสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยและสีที่อ่อนหน่อยนะครับ เริ่มไล่น้ำหนักมิตินะครับ รูปนี้จะเขียนทับหลายรอบมากนะครับ เลยรอให้สีแห้งแล้วก็ทับเข้าไปโดยใช้สีอ่อนและสีเข้มนะครับ ผมก็จะเขียนจากระยะไกลๆมาก่อนนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่วาดมาจากรูปถ่ายก็จะถ้าไกลๆก็จะเบลอๆหน่อย ถ้าใกล้ก็จะชัดขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมก็จะลงสีที่เข้มเลยนะครับ โดยใช้สีเทาเกือบเป็นสีดำเลยนะครับ มาลงในส่วนต่างๆที่เป็นเงานะครับ ส่วนของตึก มันก็จะเริ่มเป็นรูปทรงมากขึ้นครับ หลังจากนั้นในส่วนของตึกสิ่งก่อสร้างต่างๆ ผมจะลงสีฟ้าสีม่วงทับไปก่อนนะครับ ในรอบแรก ซึ่งยังไม่ใช่สีนี้หรอกครับ แต่ว่าจะลงรองพื้นไปก่อน แล้วผมก็ค่อยๆไปเก็บรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆ เพื่อให้ภาพที่อยู่ไกลๆมันดูเบลอๆนะครับ เริ่มไล่สีที่อ่อนตรงบริเวณแม่น้ำ แล้วก็เงาต่างๆที่อยู่ไกลๆนะครับ รูปก็จะเริ่มมีมิติมากขึ้น หลังจากนั้นผมก็จะมาลงสีของพวกสถาปัตยกรรมพวกตึกนะครับ โดยใช้สีเทาออกฟ้าๆหน่อยนะครับ ค่อยๆไล่น้ำหนักนะครับ รูปนี้จะเขียนจากสีเข้มไปหาสีอ่อนเลยนะครับ แต่บางทีก็จะเขียนสีอ่อนไปหาสีเข้มแล้วแต่แล้วแต่จุดเฉพาะนะครับ เราก็ต้องดูน้ำหนักดูแสงเงาดีๆนะครับ ก็ค่อยๆสังเกตไป เราจะเขียนให้สีมันแห้งก่อน แล้วค่อยๆไล่น้ำหนักทับไปเรื่อยๆนะครับก็คือเราตอนนี้เราจะใช้สีเทานะครับ สีเทาที่เกือบจะเป็นสีขาวเลย มาค่อยๆเก็บรายละเอียดในระยะสุดท้ายนะครับ ก็คือระยะเงาที่สว่างนะครับ ให้ภาพมันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ รูปนี้ผมวาดภายในวันเดียวเลยนะครับ ก็คือวาดจากรูปถ่าย รูปนี้จุดเด่นก็คือเราต้องทำให้ภาพมีน้ำหนักระยะใกล้กลางไกลให้ชัดเจนมากที่สุดนะครับก็ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะหัดวาดรูปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมาอาร์ตด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ